ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังมาที่บ้านนาโพ เพื่อจะพามาชมหมู่บ้าน เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งของชนเผ่าลาวสูงชนเผ่าม้ง อยู่บรรยากาศ ที่เราเห็นในแม่นบ้าน เชียงมี สุดยอดเลยบรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศนี่สุดยอดเลย ธรรมชาติงามหลาย ตอนเช้าเนาะหมอกลงเต็มบ่เห็นหยังเลยเนาะ เห็นแต่หมอก
บัดนี้ก็หมอกหมดละ
นี่สวยขึ้นมาจักหน่อยหมอกจางหายไปแล้ว วันนี้เราสามารถแนมเห็นหมู่บ้านอันนี้บ้านหยังก็
มันนาโพ
บ้านนาโพ เนาะบัดนี้สามารถแนมเห็นตรงหน้าแล้วก็เฮือนคนได้อย่างชัดเจน เห็นภูตัวนั้นภูตัวนั้นสูงสูง อยากเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านใกล้ๆเนาะสิเป็นแนวใดเนาะ เข้าไปง่ายได้นี่ใกล้ๆใกล้ๆแคมทางใหญ่เลย ไปเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
ไปบ่
ไป ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังมาที่บ้านนาโพ เพื่อจะพามาชมหมู่บ้าน เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งของชนเผ่าลาวสูงชนเผ่าม้ง ตะกี้โรงเรียนได้นี่ฮะมันเป็นหลังน้อยๆแต่ว่าได้เงินช่วยเหลือจากโครงการของต่างประเทศมาช่วย ก็เลยได้โรงเรียนหลังงามเลย งามกว่าอยู่ล่องชานซ้ำบ่นี่
แม่
เดี๋ยวเราแวะเข้าไป บ่อนป้ายโรงเรียนหน่อยหนึ่ง
เขียน
โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ นาโพโอ้บ่มีบอกว่าไผเพิ่นช่วยเนาะ
อืม
เมื่อก่อนเขียนอยู่เดะ
บ่เห็น
มีคนลงอาบน้ำอยู่ น้ำยังคั่นนี่เขาเอิ้น เนาะสด เผ่าม้ง ดินแดงแล้วก็มีก้อนหินใหญ่ๆ บ้านเฮือนเขาเจ้าอันนี้ เมื่อหลายปีก่อนนั่นเฮือนเขาเจ้ามีแต่ฟ้าไม้เหี้ยเนาะแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่ม มีเงินแล้ว เขาเจ้าปลูกยางหลายเด้นี่บ้าน เศรษฐกิจเขาเจ้าก็ได้จากยางนั่นแหละก็เลยพากันเฮ็ดเฮือนก่อเฮือนปูนหลายๆบัดนี้ ส่วนหลายไปเฮือนก่อแหละเนาะ อ๋อตอนนี้ห้องหมอประจำบ้าน เปิดสุขศาลา สุขศาลาประจำบ้าน อันนี้เป็นบ้านนาโพเด้อเนาะ บ่อยถ่ายบ่เนาะ ถ่ายคักเด้อนี่ ถามเบิ่ง เพิ่นเนาะไปเลยไปเลย น้ำประปาเขาเจ้า เป็นน้ำลงมาแต่ภูวะ ตอนนี้เรากำลังพาขี่รถ เลาะชมหมู่บ้านของชนเผ่าม้ง อยู่ที่เมืองล่องชานแขวงไซสมบูรณ์ บ้านนี้เขาเอิ้นว่าบ้านนาโพ เล็กจักหน่อย ลักษณะบ้านเฮือน ไปเลยไปตามทางเลย
ก็เด้อ สวยนะมึง
โอ้ตอนเขาลงมานี่วะทางแวไป
เออ เนี่ย
เออไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนก็ได้ สุดเลยเด้เนาะ
สุด
อ๋อนี่เป็นบ่อนนั่นใส่น้ำให้เจ้า มาตอนเช้าให้เจ้าไปใส่น้ำ มาเอาน้ำ ล้างหน้าล้างตา โอ้เฮือนดินเฮือนก่อเบิดเลยเนาะ
โค้งกลับบ่
ข้อยมาปีก่อนนั่นไปโค้งทางหน้า ยังเป็นเฮือนฟ้าไม้เหี้ยอยู่
แต่ก็สร้างไปแล้ว
นี่คงอยู่เดินนี่ พอดีสุดอยู่นี่ เอ๊ะถามกระเจ้าก่อนได้หนึ่งก็ได้
ตอนแต่ใกล้ง่วงเนาะ
เออไปถามไกลง่วง
เขาบ่ขายบ่เนาะ
อยากได้มื้อเลี้ยงอยู่ได้ยังคักได้
งามเนาะ
ได้มื้อเลี้ยงคักอยู่ได้
เอาคามได้กูหนึ่งแต่บ่ขายดอก
โอ้ไก่ง่วงเนาะนี่ เลี้ยงไก่ง่วง เบิ่งในเด้อ บ่ขายจักคูแหน่บ่สิซื้อมาเลี้ยง
งามเนาะ
บ่ขาย
ขายจั่งใด
อืม
นี่ไก่ง่วงอันนี้พี่น้อง หายากได้ไก่ง่วงนี่
เออ
โอ้เลี้ยงไก่ มันเอาหยังมันกินอ่ะนะ
เอาอาหารครับ
หัวอาหารนะเออ
อาหารนี่ เออ คำคายขายจั่งใดนี่
ฮะ
คำคายขายจั่งใด
โอ้บ่ได้ขายไปซื้อมันดู
เขาขายคู่เท่าไหร่
บ่ได้เพิ่น ไปซื้อ โตแม่โตพ่อโตน้อยๆสั้นนี้เราไข่คู่หนึ่ง200,000น่ะ
ราคาแพงได้
อืม
ซี้นมันแซ่บกว่า ซี้นไก่ธรรมดาเรา
แก่ตัวนี้เลี้ยงยาก
เฮ็ดลาบกินแซ่บ
บ่คือ บ่คือไก่
รถซิ่งบ่นี่ไปทางใดนี่ <laughs> ไปซิ่งทางใด
จะบอกบ้าน
มาไปเจ๊
สุดเท่านี้บ่บ้าน
ไม่ได้เป็นโรงเรียนหรอ
แม่โตแล้วนี่
โรงเรียน
ฮะ อ๋อน่ะไปโรงเรียน อยู่พุ่นเป็นโรงเรียน
เจ้าบ่ขาย ไปเส้นโรงเรียนก่อนนะ
เออเออ เส้นนี้ปะ แม่นซะ แม่นปะ อ๋อ เออแม่นเลยเนาะเพราะทางไหนเราไป อันนี้เฮือนดั้งเดิมก็เจ้าท่านผู้ชมจะเป็นหลังน้อยๆแบบนี้เฮือนดั้งเดิมก็เจ้า หลังจากเขาเจ้าปลูกยางปลูกหยังได้เงินแล้วก็เขาเจ้าก็เฮ็ดเฮือนก่อเฮือนดินบัดนี้ มีการพัฒนาขึ้นมา
เออเขาจะเฮ็ดไหมโรงเรียนโรงเรียนตัวเก่าเขาจะเฮ็ดไหม
บ้าน สุดแล้วบ่นี่สุดแล้วได้เนาะ อันนี้โรงเรียนเนาะ
แล้ว นี่มันตัวเก่า
โรงเรียนหลังเก่านี่มันเพแล้วเขาเจ้าเฮ็ดหลังใหม่แล้วนี่ ฝาขาดเบิดเลย แต่ว่าน่าจะยังเรียนอยู่บ่ห้องเรียนบ่พอกัน นี่เขาเจ้าเฮ็ดหลังใหม่
ถึงช่วยเหลือกับเจ้าก็มีเนาะ
มื้อนี้วันเสาร์ก็จะพักโรงเรียนแล้วนี่ โครงการก่อสร้างโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาโพเมืองหลองซานแขวงไซสมบูรณ์ บ่ได้บอกว่าไผเป็นคนช่วยเหลือน่าจะเป็นรัฐเอง
พอเพียง
อันนี้โรงเรียนเขาเจ้า บ้านก็สุดแต่เท่านี้ที่เฮาแนมลงมาแต่เทิง บ้านเฮือนยังเป็นแบบเก่าอยู่หลังนะ แถวอื่นทั้งเทิงหันได้เงินเนาะได้เงินจากการขายยางเขาจะปลูกยางแล้วก็ สร้างเป็นเฮือนดินเฮือนปูน อันนี้โรงเรียนหลังเก่าแล้วนี่ เขาเจ้าก็เลยสร้างเป็นหลังใหม่ตัวนี้ ขาดเบิดเลยฟ้าไม่เหี้ย ในบ้านเฮือนเขาเจ้า บ้านเฮือนแบบเก่า สังเกตเนาะแต่ละเฮือนก็จะมีฟืนมีกองฟืนใหญ่ๆ อันนี้คือกัน เฮือนก็จะเฮ็ดด้วยฟ้าไม้เหี้ย เนี่ย เบิ่งเฮาย่างเข้ามาเบิ่ง แม่เจ้าขี่ กันไปพุ่น แล้วก็ขี่ลงมาเลย เฮาจะย่างชม บ้านเฮือนเขาเจ้า ลักษณะเฮือนเขาเจ้าจะเฮ็ดประตูทางเข้าด้านหน้าเด้ จะก่อเฮือนเป็นยาวๆแล้วก็เฮ็ดด้านหน้าประตูเนี่ย ประตูทางเข้าเฮือนนะเด้หลังนี้คือกันเนาะ โอ้มีโตโยต้าพร้อมได้นี่ นี่บ้านเฮือนหลังเก่าเขาเจ้า จะเป็นลักษณะแบบนี้ บ้านนาโพดังเดิมแม่นเขาเจ้าเฮ็ดจะเป็นแนวนี้เฮือนเขาเจ้า หลายปีก่อนเราเคยมา โอ้จะมีร้านค้าประจำหมู่บ้านได้นี่ ขายอยู่หน้าเฮือนเลย ขายขนม ปลาแดกแป้งนัว เบิ่งมาเบิ่งเฮือนหลังนี้คือว่า เก่าๆ สบายดี มารอหลินเด้อ เพื่อนเจ้าบ่นี่ เพื่อนเจ้าวะ เพื่อนเจ้าอยู่ไส อยู่พุ่นบ่ มาเลาะชมหมู่บ้าน บ้านนาโพได้เนาะนี่ บ้านนาโพเมืองล่องชาน สบายดี ยอยง แม่นบ่ พอถืออยู่บ่ อันนี้เฮือนก็เจ้า โอ้มีบักบวบอันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวได้นี่เนาะ บักบวบนี่ แนวบักบวบ ขอซองเบิ่งได้บ่ ขอซองเบิ่งได้เด้อ โอ้ในเฮือนไฟก็เจ้า มารอลิ้นมารอลิ้น สุดเท่านี้ได้บ้านเนาะ มาสุดอยู่นี่เนาะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิป พาเที่ยวชมบ้านนาโพอยู่ที่เมืองล่องชานแขวงไซสมบูรณ์เตอกสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า